สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มาดูเหรียญหลวงพ่อ หลายๆองค์นะครับ ใครมีก็เก็บไว้บูชานะครับพี่น้อง ครับมาดูเหรียญหลวงพ่อขอมนะครับ เหรียญหลวงพ่อขอม สุพรรณบุรีนะครับ มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนี่เป็นเสาห้านะครับ นี่แหละครับเสาห้า สาธุสาธุอนุโมทามินะครับ รุ่นเสาห้านะครับ เหรียญหลวงพ่อขอม ใครมีก็เก็บเอาไว้บูชา ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ พี่น้องดูในเพจลุงหลิดก็ได้นะครับ เพจลุงหลิดคนไม่โดดูในเพจหรือว่าจะดูในคลิป ใน Facebook ใน YouTube ก็มีให้ดูให้ชมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อขอม จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พี่น้อง อนุโมทนาสาธุสาธุนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูคลิป เหรียญหลวงพ่อต่างๆนะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคน นี่แหละครับเหรียญหลวงพ่อขอมรุ่นเสาห้านะครับ เสาห้า นี่นะครับ เก็บเอาไว้บูชานะครับ สาธุสาธุอนุโมทามิ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูคลิป เหรียญหลวงพ่อต่างๆ หลายๆองค์นะครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ พี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูคลิป สาธุสาธุอนุโมทามิ